พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ท้าสถิตในดวงใจไทยทั่วล่า ศิลปาชีพเสริมพอเพียงเลี้ยงชีวา พระมหากรุณาค่าสุดประมาณ สิบสอง สิงหาคมประนมกราบ ราชซึ้งซาบน้ำพระทัยแผ่ไพศาล ขอพระองค์ชนมายุยิ่งยืนนาน สุขเกษมสำราญตราบนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางบุษกรวิเศษสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตบางแคปานขำ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนราชวินิตบางแคปานขำ